เมื่อความน่าสะพรึงกลัวของก็อดซิลล่าประสานกับความงามอันเยือกเย็นของหิมะและน้ำแข็ง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสัตว์ร้ายแห่งยุคดึกดำบรรพ์นั้นปรับตัว สู่ดินแดนอันหนาวเหน็บ ในวันนี้เนี่ยผมก็จะเล่าเบื้องหลังการออกแบบ Snow Godzilla หรือว่าเป็นการเปลี่ยนดีไซน์ฉีกดีไซน์ก็อดซิลล่าอีกครั้งนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ได้โผล่ในหนังใหญ่หรือว่าการ์ตูนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับของ Godzilla Singular Point เนาะแต่ก็ถือว่าเป็นการแบบก็อดซิลล่าที่น่าสนใจมากๆนะครับ ที่ปกติแล้วความเย็นเนี่ยจะเป็นจุดอ่อนก็อดซิลล่าซะมากกว่าในภาคเก่าๆเนาะชินก็อดซิลล่าโดนแช่แข็งมาแล้วเลย โดย Snow Godzilla เป็นไคจูขนาดยักษ์ที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Shinkalion the Movie ซึ่งเป็นภาคต่อของซีรีส์แอนิเมชันชินคันเซ็นเฮนไคโรโบชินคาเลียน The Animation ในช่วงปี 2018 ถึง 2019 นะครับ นับว่าเป็นก็อดซิลล่าตัวที่ 3 ที่เป็นเวอร์ชันแอนิเมชันของญี่ปุ่นนะครับ โดยมี Godzilla Earth และ Godzilla Furious ตามลำดับ โดย Snow Godzilla มีเอกลักษณ์อันโดดเด่นด้วยการออกแบบที่ผสมผสานน่าสะพรึงกลัวเข้ากับองค์ประกอบของน้ำแข็งและหิมะ สะท้อนถึงสภาพแวดล้อมในเรื่องที่เกิดขึ้นในหุบเขาที่มีหิมะตกเนาะ โดยบทบาทในเรื่องเนี่ยก็เป็นตัวละครเชื่อมโยงกับพล็อตการต่อสู้ แล้วก็เทคโนโลยีหัวรถจักรนะครับชินคันเซ็นในจักรวาลชินคาเลียนโดยมีการออกแบบที่สะท้อนแนวคิดความโหดร้ายที่แฝงความงามด้วยผิวหนังสีดำขาวๆ และมีรายละเอียดของเกล็ดน้ำแข็งนะครับ โดยในเรื่องเนี่ยแน่นอนว่ามันยังเป็นตัวร้ายเหมือนเดิม ที่สร้างความวุ่นวายให้กับโลก โดยมาในฐานะเป็นเหมือนผู้ท้าทายหลักของทีมชินคาเลียน ปรากฏตัวในฐานะสัตว์ประหลาดยักษ์แห่งความหนาวเย็น ที่โจมตีด้วยพลังน้ำแข็งและหิมะ สร้างความเสียหายให้กับเมืองและก็ระบบขนส่งด้วยนะ ทีมขบวนรถไฟหัวกระสุนชินคันเซ็นต้องแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ยักษ์เพื่อต่อสู้กับตัวก็อดซิลล่า โดยใช้เทคโนโลยีพิเศษและยุทธวิธีที่ต้องปรับเปลี่ยน เพื่อรับมือกับสภาพแวดล้อมที่หนาวจัดแถมตัวก็อดซิลล่าก็อันตรายอยู่แล้วด้วยเนาะ โดยข้อมูลการพัฒนา Snow Godzilla เนี่ยคุณทาคุยะอุเอโนอิชิ คือนักออกแบบและ modeler ผู้อยู่เบื้องหลัง Snow Godzilla โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยตัวคุณอุเอโนอิชิเนี่ยเรียกว่าเคยผ่านผลงาน fan-made ตำนานมาก่อน นั่นคือโปรเจกต์ GVSG ซึ่งเป็นโปรเจกต์ fan-made สั้นๆ ซึ่งผลงานชิ้นนี้เนี่ย ชนะรางวัลการประกวด Gemstone Creator Audition ที่จัดโดย Toho แล้วก็ Alpha Boat ซึ่งทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในผู้ชนะ 6 คนสุดท้าย น่าจะไม่เกิดความเชื่อมโยงกันนะครับว่าดีไซน์ของตัว Snow Godzilla กับ Godzilla ในเวอร์ชัน GVSG เนี่ยมีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับ โดยเฉพาะโครงสร้างลำตัว และรายละเอียดเกล็ดน้ำแข็งนะครับถึงแม้GVSG กับไอ Snow เนี่ยมันก็อิงมาจากเฮเซอีกทีหนึ่งอะเนาะ ถึงแม้จะยังไม่มีการยืนยันว่าทีมงานเนี่ยนำโมเดล CGI จาก GVSG มาปรับแต่งหรือเปล่าหรือว่าสร้างใหม่ทั้งหมด แต่ถ้าเกิดใครตามผลงานต่อก็จะรู้ว่าต่อมาคุณอุเอโนะอิชิเนี่ย ก็ได้มาร่วมงานกับโตโฮเป็นทางการนะครับและได้กำกับหนังสั้นอีก2เรื่องที่ใช้ดีไซน์แบบเดียวกันนะครับนั่นคือ Godzilla ปะทะ Gigan Rex แล้วก็ Godzilla ปะทะ Megalon เวอร์ชัน CGI เนาะทั้ง2เรื่องนี้เนี่ย ยังคงเอกลักษณ์ก็แบบ Godzilla แบบเดียวกับ Snow Godzilla อยู่แต่ปรับรายละเอียดบางส่วนให้เหมาะสมกับพล็อต อย่างดีไซน์ของเจมส์สโตนเนี่ยผมก็จะเล่าย่อยอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นดีไซน์ Official หรือไง นั่นทำให้การ reboot ดีไซน์ Snow Godzilla เนี่ยแสดงเห็นว่าโตโฮเนี่ยเริ่มเปิดโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ตีความ Godzilla ในสไตล์ที่ต่างจากอนิเมะต้นฉบับนะครับ เพราะเมื่อก่อนโตโฮโคตรหวงทรัพย์สินตัวเองเลยเนาะจำได้เลยว่าไปปิด fan-made Godzilla ที่เขาระดมทุนให้อะ โดยการออกแบบ Snow Godzilla เนี่ย มีลักษณะการออกแบบ ที่ได้แรงบันดาลใจจากหลายยุคสมัยของ Godzilla นะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าดีไซน์เนี่ยอิงมาจากดีไซน์เก่า GVSG เนาะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมีพื้นฐานมาจาก Godzilla Heisei นะครับตั้งแต่ Godzilla ปะทะ King Ghidorah หรือไบโอโกจิไปจนถึงโมเงโกจิใน Godzilla ปะทะ Destoroyah แต่หลายอย่างเนี่ยก็อิงตาม Godzilla Modern ด้วยนะครับอย่างเช่นเวลาปล่อยจุ breath เนี่ยมันจะมีเยื่อตาเนี่ยมาคุมเอาไว้เหมือนกับตัวชิน Godzilla ด้วย แต่ว่าจะมีสีอ่อนกว่านะครับโดยครีบหลังเนี่ย จะมีสีไล่ระดับจากสีฟ้าอมเทาไปจนถึงสีน้ำเงินผิวสัมผัสเนี่ยออกแบบให้เหมือนเกล็ดน้ำแข็ง ที่เกาะตัวกันอย่างหนาแน่นโดยส่วนสีขาวลำตัวเนี่ยมีความคล้ายรอยสีส้มบน Burning Godzilla นะครับเพียงแค่ท้ายมันตรงข้ามกันเนาะส่วนรายละเอียดของใบหน้าและปากเนี่ย ฟันของมันเนี่ยมีผิวหน้าฟันที่มีลวดลายเหมือนน้ำแข็ง และเรียงตัวซ้อนกันหลายชั้นอย่างไม่เป็นระเบียบส่วนเหงือกและลิ้นเนี่ยเหงือกมีสีดำลิ้นสีฟ้าอมน้ำแข็ง ปากสามารถอ้ากว้างได้มากเป็นพิเศษเพื่อแสดงความดุดันส่วนหางเนี่ยก็ชี้ขึ้นด้านบนด้วยท่าทางแข็งทื่อนะครับเช่นเดียวกับตัวก็อดซิลล่าชินก็อดซิลล่าด้วย ที่หางมันจะขยับไปขยับมาตลอดเวลาเนาะ โดยดวงตาเนี่ยบริเวณตาดำเนี่ยจะมีสีดำสนิทและมีม่านตาเนี่ยเป็นสีเหลืองสด ทำให้ Snow Godzilla เนี่ยเป็นการออกแบบที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิกของเฮเซ แล้วก็ความแฟนตาซีที่ใส่น้ำแข็งเติมเข้าไปแล้วก็ใช้เทคนิค CGI เนี่ยเพิ่มความซับซ้อนของผิวหนังให้ดูสมจริงขึ้นและเกร็ดที่น่าสนใจอย่างเกี่ยวกับ Snow Godzilla และจักรวาลชินคาเลียนนะครับด้วยความที่ในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยเขาคงไปขอโตโฮมาแล้วแหละว่าขอใช้ก็อดซิลล่าได้แต่ไม่ใช่กับเวอร์ชันมังงะนะครับนอกจากมังงะ Shinkalion the Movie เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ขอโตโฮหรือโตโฮไม่ยอมก็ไม่รู้แหละ ตัวละคร Snow Godzilla เนี่ยถูกแทนที่ด้วยไททันแห่งอนุภาคแสง ก็คือเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ที่ร่างกายมันเรืองแสงได้ ซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นข้อจำกัดด้านลิขสิทธิ์ในการใช้ชื่อก็อดซิลล่าและอย่างนั้นคือถ้าใครตามดูก็อดซิลล่ามาตลอดก็จะรู้ว่าก็อดซิลล่านั้นไม่ชอบรถไฟนะครับหรือไม่ก็มีปัญหาสักอย่างกับรถไฟตั้งแต่ภาคแรกแล้วเลยเธอเอาก็อดซิลล่าเอ่ยเงี้ยก็อดซิลล่าเหมือนจะไม่ถูกรถไฟเท่าไหร่แถมในชินก็อดซิลล่าเนี่ยตัวก็อดซิลล่าก็เคยโดนรถไฟหัวกระสุนชินคันเซ็นชนมาแล้วไงชนจนเกือบล้มมาแล้วทำให้เกิดความเชื่อมโยงแบบตลกๆหน่อยเนาะเพราะต่อมารถไฟเลือกเอาคืนแล้วไงคราวนี้รถไฟมากลายเป็นหุ่นยนต์สู้ก็อดซิลล่าได้เลยนะครับ
大戸島に現れた怪獣ゴジラが首都東京。
เรียกได้ว่าการออกแบบตัว Snow Godzilla เนี่ยมันไม่ใช่แค่การสร้างสัตว์ประหลาดเดียวนะครับ มันคือการท้าทายทุกข้อจำกัดในความคิดสร้างสรรค์ไงคือแบบก่อนจะมี Snow Godzilla เนี่ยหลายคนก็คงคาดไม่ถึงหรอกว่ามันจะมี Godzilla เวอร์ชันน้ำแข็งด้วยเนาะปกติ Godzilla มันต้องเข้ากับตีความร้อนซะมากกว่าไงและจากแฟนฟิล์มเนี่ยจากคนทำแฟนฟิล์มเนี่ยสู่จักรวาลใหญ่เลยนะจากดีไซน์ยุคเฮเซสู่การ reboot เทคโนโลยีสมัยใหม่ทาคุยะอุเอโนะอิชิ พิสูจน์แล้วว่าความหลงใหลใน Godzilla สามารถก้าวข้ามทุกกำแพงเพื่อสร้างตำนานบทใหม่ที่หนาวเย็นที่สุดในประวัติศาสตร์ไคจูได้เลยนะครับ Snow Godzilla เนี่ย อาจจะเป็นแค่หนึ่งในหลายร่างของ Godzilla แต่การออกแบบนี้เนี่ย จะคงในฐานะสะพานเชื่อมระหว่างอดีตกับอนาคตเนาะระหว่างแฟนคลับสู่ตำนานไม่มีใครรู้ว่าอนาคตเนี่ย Godzilla ตัวต่อไปจะมาแหวกแค่ไหนอีกนะครับแต่ที่แน่มันจะไม่มีวันหยุดท้าทายจินตนาการของเราแน่นอนคือตอนนี้เรามี Minus One ที่คืนสู่สามัญ ก็ต้องรอต่อไปว่า Godzilla อนาคตเนี่ย จะยังคืนสู่สามัญต่อหรือว่ามันจะไปไกลยิ่งกว่านี้นะครับอัลติมานี่คิดว่าไกลพอแล้วนะ ไม่รู้ว่าอนาคตจะมีไกลกว่านี้อีกไหมก็ประมาณนี้นะครับแล้วท่านผู้ชมคิดยังไงกับ Snow Godzilla ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ